หนึ่ง สวัสดีครับ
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 วันนี้พวกผมอยู่ที่ถนนคนเดินสวนสาธารณะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับผม
วันนี้พวกผมจะมาถ่ายคลิปนำเสนออาจารย์ยุวลี
ครับ
ในหัวข้อเรื่อง การท่องเที่ยวเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับผม
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เอ๊ะไอ้นี่มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไหมอะ
เกี่ยวดิน้อง อยากรู้น้องมาหยิบไหมพี่ดิ แหม เอามาซะเยอะเชียร์ น้องเห็นใบสีเขียวนี่ไหม ใบไม้มีการวิธีการสังเคราะห์แสงโดยการนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคส แล้วก็เอามาลำเลียงใบลำนำส่งน้ำตาลกลูโคสผ่านก้าน แล้วก็นำมาเลี้ยงใบทุกใบ แล้วก็สังเคราะห์แล้วก็คายออกมาเป็นแก๊สออกซิเจน เพื่อให้เพื่อให้เรามีกะออกซิเจนใช้กันในทุกวันนี้ไปในหัวข้อต่อไปครับ
เอ้ยพี่เรื่องมันลอยไงอะพี่
อ๋ออยากรู้ว่าเรือลอยไงใช่ไหมคือน้ำอ่ะมันมีแรงพยุงของน้ำอยู่แรงมันที่มาจากขึ้นมากระทำกับวัตถุอ่ะ เวลาที่มีวัตถุลงเข้าไปในน้ำอ่ะถ้าเกิดมันมีน้ำหนักหรือว่ามี มวลน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับน้ำอ่ะมันจะทำให้แรงพยุงของน้ำอ่ะพยุงของให้มันลอยอยู่บนเหนือน้ำได้
ขอบคุณมากพี
โอ้ขอบคุณมากเลย่พี่
อ๋อไม่เป็นไรแค่นี้เอง ไปหัวข้อต่อไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่สถานที่สองนะครับน้ำพุพลาซ่าอยากรู้ไหมว่าไอติมทำยังไง รู้สิครับ ไอหลักการทำความเข้าใจและประยุกต์ใช้หลักหลักวิทยาศาสตร์ในการทำไอศครีมคุณคุณภาพนะ คุณคุณภาพและรสรสชาติมันต้องขึ้นอยู่กับสารที่เอามาทำไอศครีมให้ให้ได้รสชาติดีเป็นต้น โคตรเปรี้ยวเลย
บีมอยากรู้ไหมว่าทำไมน้ำมะนาวถึงเปรี้ยว
อยากรู้สิ
น้ำมะนาวมีกรดซิตริกที่ทำให้เปรี้ยว และมีอยู่ในธรรมชาติในพืชตระกูล ที่มีความเปรี้ยว เช่นมะนาว ครับผม ไปที่ต่อไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ชั้นสามของน้ำพุนะครับ แหมวันนี้วันที่เหนื่อยและร้อนมากเลย พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมนาย Tepnimit KUB ศรีพึ่ง
ผมนายธนวัฒน์แก้วประดับ ผมนายจิรวัฒน์พิจารณาครับ
ขอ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 บคุณครับ
เอามือปิดกล้อง
ร้อนนะเว้ยเหยียบ